สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 9:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลตำรวจโทณัฐ สิงห์อุดม ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน นำคณะผู้บังคับบัญชาโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เฝ้าทูลละอองพระบาท ในโอกาสประชุมสัมมนาครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ประจำปี 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักสำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน และพระราชทานพระราชวโรกาสให้ครูใหญ่และครูผู้สอนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดีเด่นจำนวน 8 คนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่รางวัลประจำปีการศึกษา 2565 การประชุมสัมมนาครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประจำปี 2566 จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 42 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 เมษายน มีผู้บังคับบัญชา ครูใหญ่และบุคลากรทางการศึกษาของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนร่วมประชุมกว่า 500 คนเป็นการสัมมนากลุ่มและการบรรยายผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการบริหารงานด้านการศึกษาและการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริในเรื่องสำคัญต่างๆ อาทิ สรุปผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารปีพุทธศักราช 2565 การแก้ไขปัญหาฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทยของนักเรียนโรงเรียนตชด.การดูแลระบบผลิตน้ำดื่มจากประปาบาดาลและการจัดการศึกษาทางไกลสำหรับกลุ่มเป้าหมายนักเรียนโรงเรียนตชด.
โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันติศิรินทร์ที่ปรึกษางานโครงการตามพระราชดำริกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนกราบบังคมทูลรายงานการประชุมสัมมนาครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประจำปี 2566มีผู้แทนหน่วยงานที่ปฏิบัติงานโครงการตามพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาทผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์รวม 16 หน่วยงาน 665 คน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตั้งแต่ปี 2523 ปัจจุบันเป็นเวลา 43 ปี มีพระราชประสงค์เพื่อให้เด็กรวมถึงประชาชนในถิ่นทุรกันดารมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทรงใช้การพัฒนาแบบบูรณาการทั้งด้านการศึกษา สุขภาพอนามัย อาชีพ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งรักษาวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น ทรงใช้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางแล้วขยายไปสู่ชุมชน ปัจจุบันมีสถานศึกษาในโครงการทั้งหมด 892 แห่ง กระจายอยู่ 52 จังหวัด และมีสถานศึกษาในต่างประเทศอีก 117 แห่งใน 10 ประเทศ ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทให้ทุกคนร่วมมือกันช่วยการปฏิบัติงาน มีกำลังใจพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
โชคดีเพราะว่าท่านก็ ที่ ทำอะไรก็ มีคน มาช่วย ก็ มันก็รู้สึก ทำให้ สบายใจยิ่งขึ้น ก็ขอให้ ทุกท่าน ก็ ทั้ง ผู้ปฏิบัติงานทั้ง ชาวบ้านนักเรียนอะไรก็ให้ มีความสุขความเจริญ ให้ ทำอะไรประสบความสำเร็จที่สำคัญก็คือต้องมีกำลังใจที่จะทำงานหรือว่า แก้ปัญหาที่มีขึ้นถ้ามีปัญหาอะไรที่รู้สึกหนักอกหนักใจก็มาต้องมาเล่าสู่กันฟังเพื่อที่จะได้ ร่วมมือกันแก้ไขไม่ใช่ว่าถึงจะยิ่งทำงานอยู่มาจน ป่านนี้นี่ก็ยิ่งเห็นว่า ทุกอย่างต้องอาศัยความร่วมมือ คนเดียว ก็ไม่มีใครที่เก่ง ที่จะทำอะไรได้ คนเดียวก็ต้องถ้าทำอะไรที่ ดี ความตั้งใจดีก็เป็นเรื่องที่ สำคัญอยู่แล้วตั้งใจดีเฉยๆแล้วก็ ไม่มีมือมีเท้าไม่สามารถที่จะ ทำได้ ไม่มีคนเมตตาไม่มีคนช่วยก็ไปไม่ได้ ก็ ขอให้ ทุกอย่าง ช่วยกันแล้วก็บรรลุผลตามที่ มุ่งหวังก็ทำให้เกิดความ เจริญต่อทุกๆคนร่วมกัน
เวลา 14:02 น.เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวบุภาวรไพบูลย์กรรมการสมาคมกลุ่มโรงเรียนค่ายพุทธบุตรจังหวัดฉะเชิงเทราและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดทำโครงการพุทธบุตรร่วมทำความดีถวายในหลวงซึ่งทรงห่วงใยสุขภาพของคนไทยครั้งที่ 3 สมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและผลิตภัณฑ์1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดชลบุรี ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย จันทโนทกกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนพร้อมด้วยคณะกรรมการธนาคารและผู้แทนบริษัท Purple Ventures จำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการจัดงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2564 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และคณะกรรมการร้านธรรมศาสตร์กาชาดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2564 และประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์กิติคุณพรชัยมาตังคสมบัตินายกสมาคมศิษย์เก่าคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนำคณะกรรมการบริหารสมาคมและผู้บริหารคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์นำนายสมโภชช่วยอุปการประธานองค์กรฟิวเจอร์กรุ๊ปและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อพระราชทานเป็นค่าอาหารแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายสันหณัฐ ศรีจำปี นายกสมาคมกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะแห่งประเทศไทย นำคณะกรรมการบริหารสมาคม พร้อมด้วยนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานพร ก่อนเดินทางไปแข่งขันกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะโลก รายการ World Transplant Game ครั้งที่ 24 ณ เมืองเพิร์ธ เครือรัฐออสเตรเลีย ระหว่างวันที่ 14-22 เมษายน 2566 เวลา 14:58 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปศาลาภกาภิรมย์โรงเรียนจิตรลดา ในการพระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนชั้นอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประจำปีการศึกษา 2565 โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนใหม่พร้อมผู้ปกครองและครูใหม่ปีการศึกษา 2565 เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว และพระราชทานเข็มโรงเรียนจิตรลดาแก่ครูที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 25 ปี จากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนระดับอนุบาลที่มีพัฒนาการดีเด่น พระราชทานเข็มและเกียรติบัตรรางวัลเรียนดีสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาที่มีผลการเรียนดีตลอดปีการศึกษา พระราชทานเข็มเรียนดีตลอด 3 ปีสำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา และพระราชทานประกาศนียบัตร สำหรับระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ต่อจากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่ชนะการประกวดแข่งขันด้านวิชาการ กิจกรรมกีฬา และทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 แก่นักเรียนระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา และประกาศนียบัตรวิชาชีพ อาทิ นักเรียนที่ได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ และจากการประกวดดนตรีไทยสอนทอง โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสสำเร็จการศึกษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงเรียนจิตรลดาขึ้นเมื่อปี 2498 ด้วยมีพระราชประสงค์ให้พระราชโอรสและพระราชธิดาทรงพระอักษรร่วมกับนักเรียนอื่นซึ่งมีวิถีชีวิตที่ต่างกันเพื่อให้เข้าพระทัยในสิ่งแวดล้อมและปัญหาของคนอื่น ให้รู้จักวางพระองค์ได้ถูกต้อง มีเมตตากรุณากับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ มีระเบียบวินัยและประหยัดอดออม ทั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานบริหารโรงเรียนตั้งแต่ปี 2526 มีพระราชดำริในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ทั้งขยายการจัดการศึกษาประเภทอาชีวศึกษา และพระราชทานชื่อว่าโรงเรียนจิตรลดาสายวิชาชีพเมื่อปี 2547 ปัจจุบันคือสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา เพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมพัฒนาการศึกษาวิชาชีพ สร้างเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ โรงเรียนจิตรลดาจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย มีวิสัยทัศน์เป็นโรงเรียนต้นแบบในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรม เป็นคนที่รอบรู้รู้รอบ มีวัฒนธรรมและจิตสำนึกในความเป็นไทย เป็นพลโลกที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และทำประโยชน์ต่อสังคม ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงแสวงหาความร่วมมือกับสถาบันที่มีชื่อเสียงของประเทศต่างๆ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในด้านการพัฒนายา ซึ่งในขณะนี้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มีศักยภาพพัฒนายาเคมีและยาชีววัตถุเพื่อประชาชนเข้าถึงอย่างเท่าเทียม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ไทยที่ทรงมุ่งมั่นและทรงให้ความสำคัญต่องานพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และการสาธารณสุขของประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยทรงตระหนักถึงความยากลำบากของประชาชนที่เจ็บป่วยยากไร้จึงมีพระประสงค์ให้ได้รับโอกาสเข้าถึงบริการด้านการรักษาพยาบาลอย่างทั่วถึง มากกว่า 3 ทศวรรษ ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเพียรพยายามที่จะแสวงหาความร่วมมือด้านงานวิจัย วิชาการ วิทยาศาสตร์การแพทย์ และการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ตลอดจนทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลกับสถาบันชั้นนำของนานาประเทศ เพื่อทรงนำความรู้ ความก้าวหน้า และการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และด้วยทรงเป็นนักวิจัยที่ได้รับการยกย่องในระดับนานาชาติ ทรงวางรากฐานการดำเนินงานวิจัยโรคมะเร็งตั้งแต่ทรงเริ่มก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อเป็นศูนย์กลางการศึกษาค้นคว้าวิจัยพัฒนางานทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจนเป็นที่ยอมรับในระดับสากลและสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ที่ทรงก่อตั้งได้ทำหน้าที่ผลิตนักวิจัยและวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ที่มีคุณภาพสูงที่ประเทศชาติขาดแคลนและมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศใน3สาขาวิชาคือพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์ชีวภาพประยุกต์และเคมีชีวภาพ ด้วยพระวิสัยทัศน์และทรงตระหนักถึงความสำคัญที่ประเทศไทยต้องมีความมั่นคงทางยาและวัคซีนตั้งแต่เมื่อเกิดโรคระบาดไข้หวัดนกในปีพุทธศักราช 2552 เนื่องจากในขณะนั้นประเทศไทยยังไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะพึ่งพาตนเองในเรื่องยาเพราะยังขาดโครงสร้างพื้นฐานและบุคลากรที่มีความสามารถในการวิจัยและพัฒนายาจึงจำเป็นต้องมีการวางรากฐานเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของประเทศในการพัฒนายาชีววัตถุจากต้นน้ำถึงปลายน้ำจึงทรงแสวงหาความรู้และประสบการณ์จากต่างประเทศพร้อมทรงริเริ่มจัดทำโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการวิจัยพัฒนายาชีววัตถุนั่นคือศูนย์วิจัยและพัฒนายาชีววัตถุสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการที่จะสามารถดำเนินการวิจัยและพัฒนาในระดับต้นน้ำไปจนถึงการขยายกำลังผลิตที่จะนำไปทดสอบในระดับคลินิก ทั้งยังเป็นศูนย์สำหรับการเรียนรู้และพัฒนานักวิจัยให้กับประเทศไทยอีกด้วย ที่สำคัญทรงนำทีมวิจัยสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ประสบความสำเร็จในการพัฒนายาชีววัตถุคล้ายคลึงทราทรูซูแมบรักษามะเร็งเต้านมซึ่งนับเป็นนวัตกรรมชิ้นแรกของประเทศไทยโดยนักวิจัยไทยนำไปสู่ความมั่นคงทางยา และเมื่อเกิดวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ซึ่งมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากในประเทศไทยทรงมีพระวินิจฉัยว่าการบริหารจัดการการระบาดของโรคนี้ต้องมีทั้งการป้องกันโดยการฉีดวัคซีนควบคู่กับการรักษาที่มีประสิทธิภาพ จึงทรงจัดทำโครงการวิจัยเพื่อพัฒนายาที่มีศักยภาพในการรักษาโรคโควิด -19 ได้แก่ยาเคมีเช่น โมนูพิราเวียและยาสมุนไพรเช่นสารสกัดฟ้าทะลายโจรที่ทรงมีพระวินิจฉัยในการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสำหรับใช้ในการรักษาและเพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยเข้าถึงยารักษาได้เพิ่มมากขึ้นศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเตรียมความพร้อมไว้สำหรับการสร้างความมั่นคงทางด้านยาและเพิ่มขีดความสามารถให้กับประเทศไทยในการพึ่งพาตนเองได้เพื่อรองรับการเกิดโรคอุบัติใหม่ในภาวะคับขัน นอกจากนี้ยังทรงให้ความสำคัญต่อการรณรงค์ด้านสุขภาพอนามัยที่ดีของประชาชนและสัตว์เลี้ยง รวมถึงสัตว์ไร้ที่พึ่ง ซึ่งมีความเชื่อมโยงกันในเรื่องการแพร่กระจายของโรคจากสัตว์สู่คนได้ จึงนำไปสู่พระนโยบายสำคัญ ภายใต้หลักการสุขภาพหนึ่งเดียว One Health ที่คน สัตว์ และสิ่งแวดล้อมสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย การเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่สหรัฐอเมริกาและประเทศญี่ปุ่น ในระหว่างวันที่ 11 ถึง 26 เมษายน พุทธศักราช 2566 ในครั้งนี้ ทรงหารือความร่วมมือ และทรงศึกษาเรียนรู้วิทยาการ ความก้าวหน้าในสาขาต่างๆ กับสถาบันชั้นนำต่างๆ อันแสดงถึงพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และสะท้อนถึงความสำเร็จในพระนโยบาย ด้านความร่วมมือและความรู้ในงานของนักวิจัยไทย ที่ประสบความสำเร็จทางด้านวิชาการที่ทันสมัย ซึ่งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ได้มีผลงานศึกษาวิจัยทางด้านเคมีสีเขียว ประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง อันสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ด้วยโมเดลเศรษฐกิจสีเขียวหรือ BCG Bio Circular Green Economy นำไปสู่อีกก้าวแห่งความสำเร็จสู่การพัฒนาความมั่นคงด้านสุขภาพและการแพทย์ รวมถึงการพัฒนาบุคลากร ตลอดจนการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในงานวิชาการด้านสัตวแพทย์ที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มศักยภาพในการดูแลสุขภาพอนามัย และป้องกันโรคของสัตว์ต่างๆ อย่างครบวงจร จึงนับเป็นพระกรุณาธิคุณและพระเมตตา ทรงนำความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนของปวงชนชาวไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สำนักพระราชวังขอแจ้งการเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เนื่องในวันสงกรานต์ระหว่างวันที่ 13-15 เมษายน 2566 วันที่ 13-14 เมษายน 2566 นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามได้ตามปกติ และเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชในปราสาทพระเทพบิดรได้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา จุดคัดกรองปิดเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 15 เมษายน 2566 นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้เฉพาะวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ในปราสาทพระเทพบิดรได้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา โดยเข้าออกทางประตูสวัสดิโสภา งดเข้าชมพระอุโบสถทั้งวัน โปรดแต่งกายสุภาพ กรณีเข้าปราสาทพระเทพบิดร สุภาพบุรุษห้ามสวมกางเกงยีน สุภาพสตรีต้องสวมกระโปรงหรือผ้านุ่ง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษฎานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์สิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ